เอามาเบิ่งเกียร์สโลว์ ผมลงนะครับสโลว์สอง ใส่เกียร์สองเลย ไป ไป ว่าละ เอา สวัสดีครับ เอาคลิปนี้กะ สีมาถ่ายรีวิวรถนะครับ เค เอส ในรูปแบบคลิปเต็มอย่างละเอียดนะครับ กะเก็บงานสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้กะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งรับชมกันไปนะครับ อันใดที่เฮาเก็บงานอันใดที่บ่ดีนะครับเก็บออกทิมนะครับ นี่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ กองเครื่องกองอากาศกองโซล่า นะครับ นี่ F นะครับ F เป็นเพา F กระบะสี่เมตรสามสิบนะครับกว้างสองเมตรยี่สิบเอ้ยสองเมตร สิบประมาณนี้ครับ คัสซี่นะครับผมคัสซี่ คัสซี่ก็ซื้อว่าสภาพดีอยู่นะครับผมมีการสับบนมาเรียบร้อยแล้ว ข้านเหล็กไงนะครับข้านเหล็ก ตรงเหล็กนะครับ มีเกียร์ slow นะครับมีเกียร์ slow อาวุธครบนะครับนี่ ทางหน้าเป็นหาน็อตเดิมนะครับหาน็อตเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้สิได้เป็น power นะครับตัวนี้สิได้เป็น power สีกะสาดให้ไหมนะครับ นี่ เอกสารชุดโอนครบนะครับทะเบียนขาดสองปีนะครับยังบ่เกินนะครับสำหรับรถ เค เอส เฮา นี่ พามาเบิ่งด้านใน ฝั่งขวานะครับฝั่งคนขับนี่กะแผงประตูนะครับสวยงามนะครับ กระจกใส่ให้ไหมเรียบร้อยนะครับขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ เห็นบ่ครับมันใส <laughs> นี่ ระบบไฟก็เช็คให้ไหมนะครับ เบาะเบาะมีขาดนะครับมีขาดฟังคนขับนะครับนิดนึง ข้างบนกะกุ พรม วี ไอ พี ให้ไหมนะครับผม นี่ กะ พื้นนะครับพื้นว่าพูนะครับ มีนิดหน่อยฟังนั่นก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฟอร์นิเจอร์ด้านในก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสวยงามอยู่สำหรับรถคันนี้ เอา ส่วนยางทางนี้นะครับนี่ ถังน้ำมันนะครับนี่ถังน้ำมัน กะคัดซี่ฟังนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับใส่สิบตันสบายนะครับ สำหรับรถคันนี้ แผงขางามนะครับแผงขางาม พื้นงามนะครับพื้นเหล็กนะ เหล็กฉากมีอยู่ข้างละเจ็ดโตนะครับ เหล็กฉากข้างละเจ็ดโตคันนี้ก็สิบสี่โตนะครับ เป็นรถที่เพิ่น ใส่สำหรับสิทุก อ้อยนะครับ นี่ มีหูหลากข้างหลังให้นะครับ โดยรวมแล้วยืนทรงงามนะครับยืนทรงสวย เทียงที่รี่นะครับ <laughs> เทียงที่รี่เลย นี่ รถคันนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองนะครับ นี่ ด้านนี้ แผงประตู นะครับ อยู่ครบสวยงามกระจกขึ้นลงได้นะครับ เบาะงามนะครับฟังนี่ พื้นกะ ปูพรมไหไหมนะครับนี่ พา เบิ่งกันไปส่วนต่างๆของรถในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ซ้ำนี้นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งยืนโอ้ หัวแตงโมนะครับเขาเอิ้น สามหนึ่งนะครับท่านนี้จดทะเบียนปีสามหนึ่ง พามาเบิ่งนะครับ ข้างในนะครับ ข้างใน เกียร์สั่นนะครับเกียร์สั่นเรียบร้อยเกียร์สาย ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังนะครับ หน้าปัดนี่ใส่ว่าได้นะครับแต่ว่ามีไฟอยู่ ไฟนะครับดอกกา เจ เจตัวนี้ก็ไล่ไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืนอยู่นะครับ เจความร้อนนะครับ แต่ก็เป็นล้วนๆแน่อยู่ เอา เบิ่ง พัดลมหน่อย พัดลมหน่อยใช้ได้นะครับ นี่แอร์แอร์จี ห้วนนะแห้งอยู่นะครับเนี่ย ว้า พัดลมเบอร์หาวนี่ดิ นี่ สวิตช์นะครับ แล้วก็ สวิตช์ไฟ ไฟหนาไฟลีนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ไฟหมากก็มีอยู่นะครับ แต่นี่นะแต่ แต่กระดังนะครับเช็ค ซื้อมาใส่ให้นะครับ ไฟหมากนะครับไฟหมากนี่สิสิสโลจักหน่อย ออกเมดนะครับ ออกเมดออกเมด ไฟหน้า ไฟหลังคานะครับ ไฟสูงก็ออกนะครับ ไฟสูงก็ออก ลองกดไฟสูงก็ได้น้องปุ่มนะไหม ปุ่มไม่แย่ ปุ่มไม่แย่กดลง โอ้ยไฟสูงนี่แหม่อยู่นี่แหม่โอ้ย ผ้าต่ออยู่มืดมือยังมึงหายจากอยู่ กดเออนั่นล่ะ กดลงไป เออมันดังปักนั่นนั่น ออกแล้ว นะครับ สำหรับไฟนะครับ อันนี้เฮ็ดเองนะครับ ยังบ่ได้ตั้งแต่ปัดน้ำฝนนะครับนี่ ไล่หาสวิตช์นี่บ่ทันได้พอเลยนะครับ อย่างอื่นผมไล่เช็คให้ ได้หมดแล้ว นะครับ ไฟ ไฟหมาก ไฟลี ไฟท้ายไฟเบรกออกนะครับ สิบ่ออกตั้งแต่ไฟถอยนะครับ ไฟถอยก็หาบ่พอ <laughs> เอา ตาม สภาพมันนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นส่วนของ ของไฟเลี้ยวนี่เลี้ยวอยู่นะครับผม นี่ แตบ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 อยู่ อ่ะ นี่ เลี้ยวทั้งสองทางอยู่นะครับ เอา บานนี้กะพาพาน้อง พี่น้องมาเบิง ส่วนของเครื่องยนต์นะครับเอาสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เอาปิดไฟก่อน สตาร์ทติดง่ายนะครับผม เป็นดับมือนะครับเป็นดับมือเป็นดับมือดึงดับ เป็นดับมือดึงดับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีนะครับนี่ขับมาจาก จังหวัดเลยเลยรถคันนี้ <laughs> เสียงเนี่ยได้กัน แห้งนะครับรถคันนี้แห้ง เดินเบาไม่ควันนะครับเนี่ย มาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐาน เอาเดี๋ยวจะยกหัวให้พี่น้องเบิ้งเครื่องยนต์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวยกหัวก่อน เอ๊ ที่เด็ดเลยครับ ยกหัวได้นะครับผม เชดเนาะ เอา เบิ้งไอนะครับผมเบิ้งไอ เออ เบิ้งน้ำนะครับ เห็นไหมครับ น้ำบ่ดันนะครับน้ำบ่ดัน น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีแห้งกิ๊บนะครับ เครื่องเกียร์เครื่องไทยแห้ง ว้ายอาจจะปิดไฟไงสัน สวิตไฟ ไฟสูง รหัสเครื่อง ซี บี ที นะครับ ซี บี ที ซี บี ที ซี บี ที หนึ่งฝาขาวนะครับผม ปั๊มไงนะครับปั๊มไงเป็นปั๊มไงนะครับตัวนี้ ไม่สายของ เอา พาพี่น้องไปขับเบิ้งนะครับบานนี่ อาจสีเงาเนี่ยจักหน่อยนะครับคลิปนี้ รหัสกะซี่ เค เอส สองสอง นะครับ เค เอส สองสอง เอา เอาเสียวหัวลงนะครับบาน เอาพาพี่น้องไปขับเบิ้งนะครับบานนี่ ระบบเกียร์สโลว์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นสโลอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ท้องไซโลอยู่นะครับนี่ เกียร์ถอยนะครับ ตอนนี้ใส่สโลนะครับ เอาเดี๋ยวจะขับให้พี่น้องเบิ้ง